ทั้งหมดทั้งเซตนี้นะครับ ทั้งเซตนี้หมดเลยเนี่ย500 บาทนะครับ500 บาท สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ วันนี้นะครับผมจะนำเสนอเก้าอี้สำหรับคุณน้องๆนะฮะตั้งแต่ 6 เดือนถึง 4 ขวบ เป็นเก้าอี้ไว้สำหรับนั่งรับประทานอาหารนะครับของ IKEA เซตนี้เป็นเซตที่ลูกสาวใช้เองนะครับ เป็นเซตมือหนึ่ง แต่ตอนนี้ลูกสาวโตแล้วก็จะเอามาปล่อยต่อนะฮะในราคาย่อมเยาเลย ทั้งเซตนี้ก็จะประกอบด้วยนะฮะเก้าอี้ เบาะรองนั่ง เบาะลมสำหรับทำให้น้องกระชับนั่งไม่ไหล และก็ขาเก้าอี้รวมถึงถาดสำหรับรับประทานอาหารนะครับ เดี๋ยวประกอบให้ดูกันนะครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับหนูช่วยประกอบสิลูก
ใส่ในรูตรงนี้นะคะ
ประกอบง่ายๆเนี่ยปึ๊บใช่ไหม เดี๋ยวช่วยค่ะเนี่ยของหนูใช่ไหมหนูเคยนั่งใช่ไหมลูก หนูเคยนั่งนะ ตอนนี้หนูโตแล้วไงใช่ป่ะ ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับน้อง 6 เดือนถึง 4 ขวบ ก็สามารถนั่งรับประทานอาหารบนโต๊ะนี้ได้เลย เบาะเป่าลม อันนี้มีประโยชน์มากนะครับทำให้น้องที่ตอนแรกเนี่ยตัวเล็กๆ อาจจะนั่งแล้วรู้สึกว่าตัวจะ ไหลเคลื่อนก็ทำให้ นั่งได้กระชับใช่ไหมหนู
สบาย
ปลอดภัยนะครับนี่
ค่ะ นี่
อันนี้เป็นผ้านะฮะสามารถถอดซักได้ ถอดซักได้ นะครับ ข้างใน
แล้วก็เปิดได้
ข้างในเปิดได้ข้างในก็จะเป็นพลาสติกที่แบบเนื้อสัมผัสเป็นเหมือนยาง นะครับ แล้วก็มีจุก มีที่เป่าลม นะฮะ
เป่าลม
จะต้องการแน่นก็เป่าให้มันแน่น จะให้มันหลวมหน่อยก็เอาลมออกมาได้นะฮะ ถอดซักล้างได้นะฮะเป็นผ้านะครับ
อย่างนี้ค่ะ
แล้วในนี้มีอะไรคะ
ไม่ยากเลย
ในนี้มีอะไรคะ
อันนี้มีเข็มขัดรับอภัยค่ะ
เข็มขัดนิรภัยนะครับ นี่ด้านในนี้นะฮะเอียงให้ดูด้านในนี้ก็จะมีเข็มขัดนิรภัยสามารถล็อกได้ จริงๆแล้วเนี่ยเก้าอี้ลักษณะเนี้ยบ้านไหนที่มีเด็กน้อยนะฮะที่แบบว่าเด็กเริ่มนั่งได้แล้วลูกน้อยเริ่มนั่งได้ เริ่ม ร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกับคุณพ่อคุณแม่ คนในครอบครัวได้ก็เหมาะมากเพราะว่าระดับของเขาเนี่ยก็เท่ากับ ตัวท็อปของหน้าโต๊ะไซส์มาตรฐานทั่วไปนะครับผมสภาพโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่ ประมาณ 90% นะครับผมเป็นเราซื้อกันมาคือเก้าอี้มือหนึ่งเลย สภาพโดยรวมก็ยังใหม่อยู่นะฮะประมาณ 90% แต่มันจะมีนิดเดียวนะฮะตรงบริเวณ top บริเวณถาดตรงนี้นะครับ คือก็แน่นอนครับเป็นบริเวณด้านหน้า น้องอาจจะเล่นมีร่องรอยบ้าง มันอาจจะแบบว่าไม่กิ๊กใสนะฮะแต่ว่ายังได้อยู่ตรงนี้ก็จะบอกยอมรับตรงๆว่ามันอาจจะแบบไม่สนิทแน่นๆนะครับ โดยรวมทั้งหมดคือ 90% มีตรงถาดเนี่ยครับที่มันอาจจะแบบมีตำหนิมี ร่องรอยชำรุดนิดๆหน่อยๆนะครับแต่สามารถซื้อเปลี่ยนได้เชื่อว่า ราคาโดยรวมทั้งหมดมือหนึ่งตอนนี้ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับลองเช็คดู แต่เราจะขายเนี่ยทั้งหมดทั้งเซตนี้นะครับทั้งเซตนี้หมดเลยเนี่ย500บาท นะครับ500บาท สำหรับท่านที่อยู่ในบริเวณ พระประแดงบางปะกอกราชบูรณะ เราสามารถนัดรับส่งของกันได้ ส่วนท่านที่อยู่ห่างไกลกว่านี้ก็จะส่งไปรษณีย์ก็อาจจะคิดอัตราค่าขนส่งตามน้ำหนักตาม ราคาจริงนะครับก็จะแนบแจ้งไปละกัน ยังไงท่านไหนที่สนใจ ชุดเก้าอี้รับประทานอาหารสำหรับน้องนะฮะตั้งแต่6 เดือนถึง4 ขวบก็สามารถทักมาได้เลยทักทายมาได้เลยนะครับผมแล้ว ยังไงก็จะจัดส่งให้ถึงที่แน่นอนครับฝากด้วยนะครับยังไงฝาก กดไลค์กดแชร์หรือเข้ามาสอบถามได้ขอบคุณมากครับ